เรื่องที่สองทีนี้ที่จะมาเกี่ยวข้องก็คือการหาเสียง
อืม
คือถ้าเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยหลักในการหาเสียงเขาจะห้าม สมมติว่าเราเลือกตั้งไม่สมมติเราเลือกตั้งวันที่8นะ
ค่ะ แต่อ่ะ
เขาจะห้ามหาเสียงทุกประเภทเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่
อืม
7 กุมภาเวลา
เวลา
18 นาฬิกา
อ๋อเหมือนกันใช่ไหมคะกับเรื่องของสุรา
เหมือนกันแต่จุดสิ้นสุดไม่เหมือนกัน
อ่าค่ะ
สิ้นสุดคือสิ้นสุดวันเลือกตั้ง
สิ้นสุดวันเลือกตั้งก็คือ
6 ทุ่ม
เที่ยงคืนของวันที่ 8 อ่า
ใช่เที่ยงคืนของวันที่8 อันนี้กฎหมายเขียนไม่เหมือนไม่เหมือนกัน
อืมจะไม่เหมือนกันนะคะตรงนี้อ่าค่ะ
ก็คือไปสิ้นสุดอยู่ที่เที่ยงคืน
อืมค่ะ
นั่นคือการห้ามหาเสียง
อืม
นะครับทุกชนิดทุกประเภทนะครับทีนี้ก็มาอยู่ที่วันเลือกตั้งล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
ห้ามไหม
นั่นสิคะสงสัยอันนี้หลายคนก็สงสัย
นะ อันนี้ก็จะมีพิเศษขึ้นมา
ห้ามไหม ค่ะ
พิเศษขึ้นมา ไม่ได้ห้ามเสีย 100%
ยังไงคะไม่ได้ห้าม100%
แต่เขาจะห้ามเฉพาะที่ ห้ามไปหาเสียงณ ที่เลือกตั้งล่วงหน้า
อ๋อคำว่าไม่100%ก็คือว่ายังหาเสียงได้แต่ ไม่ห้ามเข้าใกล้ บริเวณ
หลักๆเขาว่าหนึ่งที่เลือกตั้งล่วงหน้านะคุณอย่าไปห้าม
ค่ะอืม อ่า
แล้วให้รวมถึงบริเวณใกล้เคียงคำว่า
อ๋อ
บริเวณใกล้เคียงเขาก็ขยายความไปว่าก็คืออย่าให้มีเสียงไปรบกวนอย่าให้ที่เลือกตั้งรับรู้
อืม ค่ะ อ๋อ
รับรู้เขาขยายความ
ค่ะ
ดังนั้นบริเวณใกล้เคียงก็คืออย่าให้เขารับรู้เรื่องการหาเสียงอย่าให้เขาอย่าไปรบกวนกระบวนการฉะนั้นถามว่าแล้วรอบนอกล่ะ
อ่า ค่ะ อ่าอ่า ได้ไหมคะ
หาได้ไหมได้ปกติ
ได้ปกติ
นี่ไงผมถึงบอกว่ามันไม่ได้ห้าม 100% ก็คือห้ามเฉพาะในจุดที่
อ๋อไม่ 100% ค่ะ
เขาลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า
ค่ะ บริเวณโดยรอบ
แล้วบริเวณโดยรอบอย่าไปรบกวนเขาอย่าให้เขารับรู้
อืม เผื่อว่ากำลังจะกากบาทอยู่แล้วมีรถอ่า
นี่ นั่นไงมันก็จะมีส่วน
หาเสียงเดินมา อ่าค่ะ
ได้เปรียบกันนะครับอันนี้ก็คือขยายความในเรื่องของการลงคะแนนล่วงหน้าครับ
อ๋อ อืม อ๋อนะคะนี่คือความแตกต่างนะคะเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะซึ่งจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่1กุมภาพันธ์2569นี้แล้ว
ครับ ครับผม
นะคะ